เจ้าของโรงงานเสี่ยงจับเลขเด็ด ปิงปองวัดดัง หลังโดนลูกน้องรบเร้า เชื่อให้โชค วันที่ 21 มิถุนายน 2567 ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พบนายภวัต คมกริตเกษมชัย อายุ 52 ปี และนางสาวธันดาจิรากรนิธิทัศน์ อายุ 46 เจ้าของโรงงานจำหน่ายเนื้อสุกร บริษัท ธันดาพ็อกโอเคจำกัด นำคนงานร่วม 10 คน ได้นำเนื้อหมูสับ หมูชิ้น เครื่องในชิ้นส่วนต่างๆ ใส่รถบรรทุก 6 ล้อมาถวายเข้าโรงทาน ที่วัดสว่างอารมณ์จำนวน 3 ตัน เพื่อทำอาหารเลี้ยงสาธุชน ที่มาร่วมพิธีไหว้ครู พ่อปู่ฤาษี องค์บรมครูของวัดสว่างอารมณ์ ที่มีขึ้นในวันที่ 22 และ 23 มิถุนายน 2567 บรรดาลูกน้องที่มาช่วยกันยกหมู อยากขอโชคลาภจึงขอให้นางสาวธันดา เถ้าแก่หยิบลูกปิงปองในตะกร้า ประกอบกับเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อแป๊ะและองค์บรมครู พ่อปู่ฤาษีทำให้มีกิจการรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ นางสาวธันดาได้ล้วงไข่ออกมา 3 ลูก ปรากฏว่าได้เลข 029 พร้อมกับบนบานศาลกล่าว กับบรมครูพ่อปู่ฤาษีไว้ว่า หากได้โชคลาภตามที่ขอ จะพาลูกน้องกลับมาอีก พร้อมกับนำหมูมาถวายให้เป็น 2 เท่าตัว ก่อนกลับ นางสาวธันดาและสามี ได้เข้าพบหลวงพ่อแป๊ะอีกครั้ง เพื่อต่อแถวลงอักขระยันต์เพื่อเป็นสิริมงคล หลังเสร็จสิ้น หลวงพ่อแป๊ะยังได้มอบวัตถุมงคลและผ้ายันต์ให้กับสองสามีภรรยาอีกด้วย นางสาวธันดาเผยว่า เมื่อ 10 ปีก่อน ตอนนั้นธุรกิจที่ทำอยู่ไม่ดี ไม่ประสบผลสำเร็จ จนได้มากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะและพ่อปู่ฤาษี หากธุรกิจที่ทำอยู่ประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทอง ก็จะมาทำบุญให้ทุกปี และจะฝากตัวเป็นศิษย์ซึ่งตนมีความเชื่อที่ร่ำรวยมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะพ่อปู่ฤาษีและหลวงพ่อแป๊ะ หลังจากที่ได้มากราบไหว้แล้ว กลับไปทำการค้า ทุกอย่างดีวันดีคืนจนร่ำรวย ซึ่งตนเองเชื่อมั่นว่ามาจากหลวงพ่อแป๊ะและพ่อปู่ฤาษีทุกปีที่มีการจัดไหว้ครู บรมครูพ่อปู่ฤาษีก็จะนำหมูมาถวายให้จัดเลี้ยง ซึ่งทุกปีจะมาถวายให้ 2 ตันสำหรับปีนี้คาดว่าคนจะมาเยอะ จึงนำหมูมาถวายให้ 3 ตัน และในวันที่ 22 ถึง 23 มิถุนายน จะมาร่วมพิธีด้วยแน่นอน